สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพลฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้หลังจากที่เราได้ฟังทีมทนายท่านทนายสุรชัยแถลงข่าวไป จะจบตอนไหนความคืบหน้าเป็นยังไงเป็นเรื่องที่ดีแต่เรื่องภายในศาลทีมงานทนายก็ย้ำอยู่เสมอว่าเราไม่สามารถออกมาเปิดเผยได้ เรื่องนั้นถึงศาลแล้ว หลังจากที่ผมฟังท่านทนายสุรชัยได้พูดดีใจที่ได้ยินคำพูดนี้ มันเป็นข่าวดีนะข่าวดีที่พวกเราหลายคนรอฟังคำแถลงข่าว คำแถลงข่าวของท่านกับคำที่ว่าเป็นที่น่าพอใจในการสืบพยานในครั้งนี้ ก็คงจะมีข่าวดีอีกไม่นาน ผมก็เชื่อในเรื่องนี้อยู่เสมอว่ามีสิทธิ์ที่จะยกฟ้องนี่คือสิ่งที่เราวิเคราะห์กันส่วนในเรื่องสำนวนเราจะไม่พูดถึงปล่อยให้ทนายท่านได้สู้อย่างเต็มที่การที่ยานเคราะห์ไม่พอใจทีมทนายชุดนี้เพราะ มันไม่ได้ข่าวอะไรไปเล่น ถ้าไม่แถลงข่าวแบบนี้แค่นี้ก็เป็นการเดาทางที่ยาก ยานดาวเคราะห์ ไม่พอใจเรื่องที่ทีมงานแถลงมันไม่สามารถมีคอนเทนต์ต่อในการวิเคราะห์คดีผมเห็นถึงทีมงานทนายชุดนี้ไม่หิวแสงเหมือนทนายชุดไหนๆแถลงหน้าศาลอย่างเดียวไม่ทำคลิปลงคืนนี้น่ะก็หวังว่าแป้งดาวอังคารอย่าดิ้นให้มากแป้งฟังไว้นะคืนนี้น่ะแป้งอย่าดิ้นอะไรนะแป้งน่ะควรจะเบาได้ควรเบานะ หวังว่าแป้งคงไม่อกแตกตายเมื่อเห็นทีมทนายของลุงกับป้าได้พูดแบบนี้เช่นเคยคืนนี้น่ะแป้งคงจะเมาหนักจะขยี้ พยานฝั่งโจทก์ดาวอังคารแน่นอนวันนี้แป้งได้บุกมาที่ศาลดาวอังคารอยู่แต่บนรถกลัว ฝากถึงแป้งดาวอังคารอะไรที่เบาได้ก็เบาวันนี้นะผมดีใจที่เห็นทีมทนายแถลงแบบนี้ทำให้พวกเรามีรอยยิ้มอีกเยอะความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube โจปกรณ์ได้พูดไว้ดังนี้ครับหมวยนิดเดินไปหาตาหวัง ที่ดาวอังคารอยู่ดีๆน่ะตาหวังก็เล่าเรื่องขึ้นมา ว่าลุงที่ดาวอังคารหรือป้าที่ดาวอังคารลุงไม่ได้เป็นคนทำหรอก สาวน้อยคนนี้ที่ชื่อหนูนิด เลยถามว่าใครเป็นคนทำ ว่าเหมือนเป็นคนที่มีอิทธิพล เหมือนเป็นคนที่ลักษณะชอบในกลุ่มของคุณไสย ไสยศาสตร์เหล็กไหลซึ่งถ้าแน่นอนมีคนชอบ ที่อยากจะได้เหล็กไหล ต้องมีคนทำให้เพราะอย่างแรก ไม่มีวิชาอาคมเราอยากได้จริงอยากได้เหล็กไหล แต่ผมน่ะไม่มีวิชาอาคมตามสิ่งที่เขาเชื่อกันมา ตามโบราณนานมา ต้องคนที่รู้วิธีตัดเหล็กไหลได้ ต้องไปจ้างคนทำ ตัวละครแรกอยากได้เหล็กไหล มีเงินอย่างเดียว ได้มาไม่ได้ ต้องทำลักษณะจ้างคนที่รู้วิธีให้ไปเอาเหล็กไหลมาให้ได้ ซึ่งคนที่ทำจะต้องอยู่อย่างไง พวกที่มีวิชาอาคมมนต์ดำร่ำเรียนมา ส่วนใหญ่น่ะไม่เป็นฤาษีก็เป็นพระ หรืออาจารย์ที่คลั่งไคล้พวกนี้ การจะทำเขาต้องมาดูวันเกิดปีเกิด เด็กคนไหนเกิดวันอะไร ปีอะไร ดวงแข็ง ประมาณนี้ สิ่งสำคัญที่สุด คนนั้น ถ้าสมมุติว่าจะเอาเส้นผมไปตัดเหล็กไหล ต้องมีพรหมจรรย์ ตรงนี้น่ะเป็นเรื่องที่เอาละสิ หนูนิดที่ดาวอังคารถามว่าจริงเหรอ ตกลงลุงไม่ได้เอาไปเหรอ ตกลงใครเอาไป เขาก็บอกไม่ได้ เขาบอกได้แต่เพียงว่า คนมีเงินอยากได้เหล็กไหล ยังถามอีกว่า จุดที่ไปซ่อน ถ้าน้องน่ะไม่ได้หายที่ดาวอังคาร แต่คนในบ้านสามหลังน่ะเป็นคนดำเนินการ แล้วไปอยู่ที่ไหน ไม่ใช่พ่อแม่เขาหรอ ตาหวังบอกว่าไม่ใช่ เขาน่ะชี้ไปหมวยนิดยังนั่งมองตามไปที่จุดที่ตาหวังชี้ไป มีโฟกัสเดียวคือตรงนั้น ถ้าเป็นตรงนี้ มันต้องเกี่ยวกับคนห่มชุดไม่มีคิ้ว ไม่มีผมหรือเปล่าหมวยนิดก็คิดไป ซึ่งถ้าสมมุติเราน่ะได้ยินในสิ่งที่เขาพูด ลุงป้าก็ออกมาขยี้เกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหล ต้องไปจ้างคนที่รู้เรื่องของไสยศาสตร์ คนพวกนี้น่ะจะทำได้ คนพวกนี้อยู่ดีๆจะเอาเด็กไปได้เลยไหม ไม่ได้ ต้องมีคนจัดแจง ซึ่งคนที่คอยจัดแจง มันก็อยู่ในบ้านสามหลังนั่นแหละ ท่านคิดว่าเป็นใครที่จัดหาให้ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเปลี่ยนทนายไม่ทันแล้ว เพราะว่าไปดูคนหนึ่ง ปกติน่ะ ผมไม่ดูฝ่ายตรงข้าม ไปดูแอดสอดมา มีใครคนหนึ่งน่ะ บอกว่าเจ้าจงเปลี่ยนทนายก่อนที่จะวิเคราะห์ ว่านกฮูกพูดถึงใคร ทนายใคร ถ้าพูดถึงว่าเขาอยู่ฝ่ายไหนชัดเจน แน่นอนว่าเขาน่ะอยู่ฝ่ายแม่น้องเต็มๆ แต่ถ้าเราดูย้อนไปวันที่นกฮูก เบิกความกับเมียเสร็จก่อนขึ้น หน้าขาวนะบอกว่าที่เด็ดที่เด็ดมาแล้ว เลื่อนมา 2-3 ครั้ง พอได้ขึ้นมันอยู่บ้านเขาเรียกว่านั่งเทียนว่าขึ้นละ พยานสุดยอดตายแน่ปิดฝาโลงแน่ซึ่งแน่นอนตอนลงจากศาลใหม่ๆไม่มีใครกล้าพูดแต่อาการมันออกเลยวันนั้นน่ะถ้าจำได้คือวันนั้นหน้าขาวไม่ไลฟ์สดทั้งเช้าและกลางคืน มีข่าวแว่วๆไม่รู้ว่าใครน็อกใครผ่านมาสักวันก็คันปากอยากพูดว่าเปลี่ยนทนายเลย ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ น่าจะเป็นผลจากการเบิกความในศาลวันนั้น แน่นอน ผลน่ะค่อนข้างจะประเมินได้ ทนายบอกว่าเราได้ประโยชน์ ป้าแตนก็ยิ้มชัยพลก็ยิ้ม แต่ฝ่ายตรงข้ามนั้นบอกพอเราก้มหน้านิดนึงบอกว่าเราหน้าเศร้า แต่โดยรวมแล้วน่ะเรายิ้มตอนนั้นน่ะยังไม่ชัดเจนนะว่าเราได้ประโยชน์จริงไหมหรือว่าท่านทนายน่ะพูดเอาทรงไว้ก่อน แต่หลังๆมาพอถึงอาการแป้งไม่ไลฟ์แสดงว่า กระทบกระเทือนอย่างหนัก แม้ฝ่ายโน้นจะทำทีตีกรองร้องฉิ่งก็ตาม อาการออกมา มาถึงวันนี้ ยิ่งมีคำว่ายกฟ้องยิ่งมีอีก เขาน่ะบอกว่าจะลงคลิปเมื่อ 2-3 วันก่อนแล้วแต่ไม่รู้คิดยังไง แต่วันนี้น่ะคงอัดอั้นทีนี้น่ะเรามาวิเคราะห์ว่าคนนี้ บอกให้ใครเปลี่ยนทนาย นกฮูกรู้ว่าตัวเองน่ะหลงทาง มีทนายบางคนเอาตัวเองกลับมาสู่ทางไม่ได้ ทำให้ใจเสียเลย ไม่ค่อยพูดกันเลย คนรอฟังข่าว จะโทษพยานว่าพูดทำไม แต่คนน่ะเขาพูดเขาคิดยังไง แล้วทนายทำไมไม่ช่วยผม สามารถดึงผมกลับสู่เฟรมได้ ทนายถามติงสามารถดึงกลับมาได้ แต่ คิดว่าทนายไม่สามารถดึงเขากลับมาได้ เจ้าจงเปลี่ยนทนาย ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube โจปกรณ์ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อลุงเขาตัดเยื่อใยตัดสวาททุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้ว ผมก็จะขอพูดถึงพฤติกรรมเขาย้อนกลับไปในส่วนของตาดาวอังคารที่เขาออกมาพูดเมื่อวานนี้ก่อนที่เขาจะออกมาพูดนั้น น่าจะเป็นในความรู้สึกมีความรู้สึกอะไรหรือเปล่าโกรธแค้นเคืองใจไม่พอใจสิ่งใดหรือไม่ประเด็นก็คือครั้งแรกออกมาพูดคลุมเครือในลักษณะว่ารักลูกเท่ากันหมดคนนั้นก็เป็นคนดีคนนี้ก็เป็นคนดี ตบท้ายด้วยลุงกับป้าก็เป็นคนดีแต่ตาน่ะไม่เข้าข้างคนผิดนี่คือประเด็นที่หนึ่งบางคนไปพิมพ์ถามว่าแปลว่าลุงเป็นคนผิดหรือไม่ ป้าเป็นคนผิดหรือไม่พอเป็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บก็มาขึ้นไลฟ์ต่อ ชี้แจงว่าไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าลุงกับป้าเป็นคนผิด แต่ถ้าหลักฐานต่างๆนานามันมัดตัวลุงกับป้าอันนี้ก็ต้องยอมรับนะอ้าว หมายความว่ายังไงอะ ถ้าไม่ใช่คนผิดมันจะมีหลักฐานอะไรมัดตัวหลักฐานนั้นเป็นหลักฐานเตรียมใช่ไหมหลักฐานเท็จใช่ไหมตาเท่า หมายความว่ารู้มาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่ามันมีการเตรียมกันเอาหลักฐานมามัดสองคนนี้ให้เข้าไปอยู่ข้างใน ให้ได้ใช่ไหม เป็นพ่อภาษาอะไรเป็นพ่อแบบไหน ถึงตอบคำถามแบบนี้ประเด็นก็คือคุณเป็นพ่อภาษาอะไร ตอบแบบนี้ โดนอีก มาตอบดราม่าต่ออีก ในกรณีที่ว่าลุงกับป้าเป็นคนดี รักชาวบ้านรักคนทั่วไป คลิปนี้แหละผมฟังแล้วเจ็บจี๊ดเจ็บปวดมากอยากจะด่ามาก วันนี้น่ะขออีกชุดปมเรื่องเป็นคนรักชาวบ้านมีอะไรก็ช่วยเหลือแต่ไม่ค่อยรักครอบครัวไม่ค่อยช่วยเหลือครอบครัว หรือช่วยครอบครัวอะไรไม่ได้